เอาละครับ สวัสดีครับ แม่ก็ไม่ได้มาพบกันนานเลยนะครับ กับผมนาย aoomthehero ครับผม ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ว่างสักเท่าไหร่เลยครับ แต่ก็อยากกลับมาแบบ cast เกมนี้ให้ดูกันต่อครับผม มากับด่านนี้ก็เขาให้เราไปช่วยนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่ชื่ออะไรวะชไวเกอร์เหรอ เอ๊ะ ไม่รู้สิ ชื่ออะไรวะ เออ ช่างเถอะ ช่วยคนนี้ช่วยคนในภาพเนี่ยครับ ไปจัดการกันเลย เอาครับ ตอนแรกผมมาเราจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ถนนอะไรวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวก่อนขยับไมค์ก่อน โอ้โห ระเบิดกระตุ้มตามเลยเนี่ย เหมือนกับอยู่บางระจันเลยนะเนี่ย เอาละโอ้ย แท็กก่อน แท็กก่อน แท็ก อ่า แท็กหนึ่งตัว ไหนไหนมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม อ่า แท็กอีกตัวนึง อ่า ใครที่สงสัยนะครับว่าแท็กยังไงก็กดตัว B ฮะ กดตัว B อ่า ก็จะเห็นแล้วก็คลิกซ้าย เพื่อแท็ก อ่า ให้เป็นสีแดงนี่คือแท็กแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู อ่า ตอนนี้เราต้องรอสัญญาณ อะไรเรียกว่า อ่า มาแล้ว อืด อือ เรารอสัญญาณเสียงระเบิดกลบกระสุนที่เรายิงไปก่อนนะครับ เอาละครับ มา ไอ้เสาตัวนี้จะถึงคาดแล้วนะ อืด อือไอ้นี่ก็โง่ครับไม่เห็น <laughs> ไอ้มันบอกอะไรวะสูบบุหรี่อยู่โอ้ยอย่ามากวนกู <laughs> โอเคครับเราก็จะมายิงตัวนี้กันต่อ เอาเลยครับ เฮ้ยระเบิดเร็วหน่อยระเบิดเร็วหน่อยระเบิด ระเบิดไม่มาทีครับอ่ามาแล้วเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว กดชาร์จรอ เป่าตาหน้าหล่อๆไปซะเถิด อุ้ย จอ โอเคครับ ไหนเสาเนี้ยทางสะดวกไหม โอเคครับทางสะดวกโยธิน ไปกันได้เลย ไหนชึบอึ๊บอ่า เข้าที่กำบังก่อน โอเคครับ แล้วก็จะไปลุยกันต่อเลยนะครับ ไหนโอ้โห ทำไมแถวนี้ระเบิดกันตึมเฮ้ยเห็นบอลลูนด้วย ยิงบอลลูนจะร่วงมาไหมวะ <laughs> เอาละครับ ไปไหนต่อดี มันให้ ไปได้สองทาง ผมขอไปทางนี้แล้วกันนะ ผมชอบไปแบบทางลุยๆ ก็รู้ครับว่าผมเป็นสไนแบบสายลุย <laughs> สไนที่ดีนะครับต้องลุยนะครับผม <laughs> โอเคครับสอง คนนี้มีไหม เฮือแถวนี้นะมีไหมเฮือเฮือ โอเคครับ ทางสะดวกโยธินบลุยบลุยบลุย โอเคฮะค่อยๆค่อยๆไป เดี๋ยวศัตรูจะได้ยินเสียงฝีเท้าเรา อันนะครับ ตรงนี้หน้าต่างนี้ผมว่ามันน่าจะมี อะไรสักอย่างหนึ่งอะ อ่า ตรงนี้ไม่มีใคร เข้าที่กำบังไว้ อ่ะเห็นแล้วตัวหนึ่ง แท็กไว้ก่อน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  แท็ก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  ไปไหนของมันนะเอ้ยอยู่ให้กูยิงก่อน <laughs> อ่ามาช่องหนึ่ง โอเคครับช่องนี้ ดูสิว่ามันจะไปไหนของมัน โอเคครับตอนนี้เราก็รอระเบิดลง ระเบิดมาแล้ว โอเคครับ หมดยังหมดยังหมดยังคันนี้หมดยัง ต้องเช็คทุกตารางทุกหน้าต่างนะฮะเอ้ยเห็นมือ ใช่มือไหม นะใช่จริงด้วย ไหน จะจัดการมันยังไงดีครับเนี่ย เฮ้ยอะ ไหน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  เห็นหัวแล้วเว้ย อึ๊บ กระสุนสโล ทะลุหมวกกันน็อกไปเลยทีเดียวครับพี่น้อง ไหนหมดยังขอดูก่อนนะครับว่าหมดยัง อ่าอ่าอ่าเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ เราต้องส่องดูทุกหน้าต่างครับอ่าส่อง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  โอเคครับ ไปไปกันต่อ เดี๋ยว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 นั่นอะไรอ่ะ เฮ้ยเห็นอะไรแป๊บๆ ไม่มีอะไรนะ เข้าที่กำบังเข้าที่กำบังเข้าที่กำบัง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเห็นเราไหมเห็นเราไหม โอเคครับมันไม่เห็นเรา เดี๋ยวเต็มตัวยิงนะฮะ มาแล้วสัญญาณระเบิดมาแล้ว เออ เอา เฮียยิงไม่โดน เป็นไปได้ยังไงยิงไม่โดน เป็นไปได้ยังไง ดึบตึ๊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 บ ครับระเบิดไปแล้ว โดนแน่นอนครับมา ก็มองฮึบจะโทรศัพท์อ้าวไม่ใช่สูบบุหรี่เออสูบบุหรี่เชี่ย โอเคครับไปกันต่อนะครับ ฮึบจ้ะเอ๊ะความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินครับเฮ้ยเห็นสไนพอดีสไนสไนเอ๋ยเจ้าต้องตายแล้วเถอะ ดูสิว่า ไปแล้วบุรีลาลีลีลา สมองกระจาย สมองแตกง่ายอย่างนี้แสดงว่าขาดแคลเซียมนะครับ เออเออระวัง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  เชี่ยระเบิดมันเร็วสิ เออ โอ้ยครับ อย่างนี้ก็ตายสิครับมา โอเคครับ ไปกันต่อครับไปกันต่อ ตอนนี้บอกว่าอะไรเราต้อง secure the plaza เราต้องจัดการทหารที่ลานกว้างนี้ให้หมดทุกคน เชี่ยแล้วมันอยู่ไหนมั่งอะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ถ้าภารกิจขอมาแล้วก็จัดให้ฮะ ดูซ้ายดูขวา Everyone look to the left everybody look to the right อาจจะปุยปุยปุยอาจจะไปปุยปุย โอ้วาย เฮ้ยใจเย็นครับอย่ายุ่งอย่ายุ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็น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  เห็นคนแถวนั้นสองคน โอ้ยเชี่ยขาบัง <laughs> โอเคครับสองคนนะครับ จัดการตัวนี้ก่อนดีกว่า อือ ไปแล้วครับหนึ่งศพ อ่า เราสัญญาณกันแล้วนะครับ อ่าโอเคไอ้นั่นก็น่าโง่เดินไปนู่น โอ้ยครับเดี๋ยวรอสัญญาณอีกสัญญาณหนึ่ง สัญญาณมาเลยเร็วสิถ้ามันหันหลังกลับมาไม่เอานะ มาแล้ว โอเคครับ โอเค ไหนดูที่ศพมีอะไรให้เก็บมั่งเก็บศพกันหน่อย โอเคครับ อ่าไปไหนต่อล่ะ มันให้เราไปไหนต่อหรอวะ อ๋อครับ ไหนดูที่ตรงนี้สิ ตรงนี้ ไม่มีอะไรครับ โอเคครับ อ่าเราต้องไปไหนต่อ เฮ้ยเกี้ใครเห็นเราป่ะ แป๊บแป๊บเฮ้ยกี้ที่แป๊บแป๊บอะ นั่นไง เชี่ยเกือบพลาดแล้วเนี่ย อู้เสียวเสียวเสียว มันอยู่ข้างบนนี้ครับมันอยู่ข้างบนนี้ครับ ต้องค่อยๆย่องครับค่อยๆย่อง โอเคครับ เฮ้ยเห็นแป๊บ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  เราจะมาดูครับว่ามันอยู่ไหนกัน เราต้องหลบให้ได้ครับ เฮ้ยมันรู้ตัวแล้วอะ ฮึบฮึบไม่ได้ครับไม่เอาไม่เอาไม่เอา เราต้องเข้าที่กำบังก่อนครับ เอ้ย ยิงไปแล้ว โอเคครับ objective complete yeah ต่อไปครับเขาให้เราไปที่จุด จุดนัดพบ <laughs> vantage จุดได้เปรียบอะจุดคอยสั่งซุ่มแล้วกันอะ เฮ้ยเชื่อเห็นให้แป๊บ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  ไม่เอาครับไม่วิ่งครับไม่วิ่งครับไม่วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่ง มาสไนสองเหรอจะสู้ข้าได้หรือ โอเคครับ ไปกันต่อเลยแล้วกัน ตรงลานกว้างนี้ก็ เรียกว่าอะไรอะ เคลียร์หมดแล้วอ่าใช่ครับ เราต้องไปข้างบนต่อฮะ โอ้โห โอเคลืมไป มามาจะตายแล้วเข้ามา เออตายเออเชี่ยจอมืดจอมืดไม่ไหว ไม่นะโรบิน โอเคครับเรายัง <laughs> ดีให้เราอยู่ตรงนี้ เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ฮะตะกี้เราพลาดไปนิดเดียว ยิงครับยิงยิงครับยิงอ่า โอ้อะไรวะจอก จอกถุย <laughs> แล้วก็ ไปต่อฮะไปต่อ อ่า ค้นศพค้นศพค้นศพ คนค้นศพครับวันนี้นะครับ แล้วก็ขอเสนอนะการฆ่า sniper อย่างถูกวิธีฮะ พอมันตายแล้วก็ยิงหัวซ้ำฮะเออจบครับ <laughs> โอเคครับจบกับเวิร์นเวอร์ฮะเราจะไปกันต่อ ตรงนี้มันได้ทำอะไรทำอะไร โอ้ยมีของเก็บด้วยโอเคครับเก็บแล้ว เก็บเรียบร้อยแล้วแล้วแล้วแบบเฮ้ยเชื่อ ใครวะใครวะ ใครวะ ไหนไหนอ๋อ โอ้โอ้โอ้ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นๆนะครับ ต้องรอให้ลมหายใจแบบสะอาดบริสุทธิ์ทุยไม่ใช่เราไม่หัวใจมันหยุด หยุดเต้นแบบรัวๆอย่างนี้ก่อน อ่าสักพักมันหยุดก่อนหยุดก่อน ชิดเคมันบังธงอยู่ มาเดากันดีกว่าครับอยู่ไหนกัน ยิงไปแล้วทะลุธงปะ เข้าเบ้าตา แกเป็นผีตาโบะ <laughs> โอเคครับไปกันต่อ โอเคครับ checkpoint ต่อไปคือทำอะไร โอเคครับ เราต้องมาช่วยนักวิทยาศาสตร์คนนี้นี่ไง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ช่วยฉันด้วย ฉันไม่อร่อยหรอก เราก็วางกูเข่าลง
Mach es schnell.
ทำเร็วๆล่ะอะไรเงี้ย บอก ไอ้เชี่ยเราต้องช่วยครับเราช่วย เพื่อเป็นข้อมูลทาง ความลับของระเบิดเราต้องยิงครับ ยิง เอื้อ นักวิทยาศาสตร์คนนั้นรอดแล้ววู้ฮู้ เอาช่วยครับต้องช่วยต้องช่วยต้องช่วย ยิงครับยิงอีกยิงอีก ยิงครับยิงมันยืนนิ่งแล้วก็ยิงได้ครับ <laughs> โอเค โอ้ใจเย็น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  มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว มาช่วยแล้ว โอเคครับ เออเออ ตาหักเอ้ยไม่ใช่ตาแตกเออ <laughs> โอเคครับ ไหนกันอะข้างล่างนี้ใช่ไหม อ้อ ยิงโดนหัวใจ เอาคุ้มกันชวายเกอร์ครับเฮ้ยเชี่ยหลุด เออ เออ เออตายไปแล้วครับสองศพ เฮ้ยไม่โดนสูง เออโดนแน่นอนครับคราวนี้ เออเต็มเต็มตัว โอเคมาเร็วชวายเกอร์เร็ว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 ฉันดูทางให้แล้ว ดูเดี๋ยวโอ้โหวิ่งมาตุ๊บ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 ถ้ายิงมาได้เขายิงมาแล้วครับ มา มันเข้าไปในนี้แล้วเราต้องทำอะไรมัน ไหนอะ ไปต่อไปต่อไปต่อชวายเกอร์ไปต่อ นั่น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 มาแล้ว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  ยิงเข้าไปครับพี่น้อง ป้อง ป้อง <laughs> ปิ้วอ้าวไม่ใช่ครับไม่ใช่ โอเคครับ เราขึ้นไปชั้นสองเอ้ย มันเห็นเราก็ช่างมันครับไม่เป็นไรฮะ ตัวอะไรอะเอ้ยตัวอะไรอะ เอ้ยเอ้ยไม่โดนเออ โดนหน่อยสิ โดนหน่อยนั่นแหละครับโดนไปเต็มเต็มหลัง เอ้ยครับจากการตรงนี้มาทำอะไร เออ ยิงนักเหรอยิงนักเหรอ โอเคครับยิงตัวนี้ครับผม เออแป้ง อ่าเรามาดูตัวนี้กันต่อที มันไปไหนไปไหนมันไปไหนเนี่ย โอ้โห เอ็หลบดิวะแซด โอเคครับ มาโดนชไวเกอร์ยิงไปแล้วครับตัวนั้น โอเคเอ้ยมากันเพียบเลยอ่ะ ยิง ระยะอย่างนี้ไม่น่าพลาดครับอือหือ เอาละครับ เฮ้ยอยู่ไหนหมดอ่ะ เฮ้ยอยู่นี่อ่ะเฮ้ย แม่งหลบได้อ่ะ อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหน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  เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน มาผมมาแล้วหนึ่งสองเอ้ยเออ ยิงหัวทะลุถึงข้างหลังหัว <laughs> โอเคครับ เราก็แต่คุ้มกันไอ้นี่นี่ออกมาข้างนอกยัง ออกมาดิออกมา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 เออนั่นแหละ ใครเปิดตู้มาใครให้เปิดตู้อ่ะเอ้ย แช่เพียบเลยเนี่ย มา เราต้องยิงระยะไกล เออ โอเคครับดับไปตัวนั้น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  เฮ้ยไม่หยุดก่อน โดนหัวครับเออ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอีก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 อ่า ตรงนั้นครับตรงนั้นครับ มาหลบดีนัก สอยดาวเปล่าเปล่า บาลาบาเลลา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 เลเลลาลา เอาละครับเราก็มาคุ้มกันตรงนี้ต่อเหรอ ไหนอะ อยู่ไหนอะ เอา เอ้ย จี เอล เออเป็นคนบ้าจี้ฮะต้อง จี เอล เออ ปิ้ง <laughs> ชอบเสียงตอนที่มันโดนหมวกเหล็กจัง ไหนอะ ตอนนึงอยู่ไหนอะ อ๋อ จะหนีไปไหนนะเออ โอเคครับชไวเกอร์มาเร็วชไวเกอร์ เข้ามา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 ยัง โอเค เข้ามาแล้วสไตรเกอร์เข้ามาแล้วสไตรเกอร์เป็นอะไรบ้างโดนจริงหรือเปล่า ไหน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  โอ้สวัสดีสไตรเกอร์ โอ้โอ้โอ้
Let me take a look.
เฮ้ยโดนยิงนี่นะขอดูหน่อยสิ
No time.
เออไม่มีเวลาแล้ว
The Reds are coming.
อืม
You hold them off.
กองทัพแดงกำลังตามมา
I'll be fine.
เธอไปเถอะทำไม่เป็นไรหรอก
Hold them off.
ผมต้องการข้อมูลท่านนะ
We're both dead.
ว่า ถ้าต้องการก็ต้องจัดการมันให้พร้อม tripmine เรามี tripmine อยู่ลืมเออ โอเคครับ tripmine เราต้องมากับดักนะคราวนี้ ดักพอต้อง landmine ด้วย โอเคครับ ตอนนี้เราต้องวางอะไร tripmine อีกเป็นหลายๆชั้น อ่า กองทัพแดงก็คือกองทัพของรัสเซียนะครับของโซเวียตนะฮะอธิบายไว้เผื่อคนที่ยังไม่รู้ นะฮะ เออ โอเคครับ landmine เดี๋ยวค่อยวางแล้วกัน เรามาเก็บของก่อน อ่า ชิบหายมากันแล้ว มันมากันแล้วมันมากันแล้ว เราต้องยิงไปให้ตายให้หมดครับ เฮ้ยตรงนี้ไม่มีน้ำมันด้วยไม่ จะยิงไงดีโอ้ยเชี่ยเหนื่อยลืมไป เออเฮ้ยเหนื่อยเฮ้ยเฮ้ยเหนื่อย <laughs> เฮ้ยไม่โดน เออ โดนเอวไป โซเวียตเหรอพวกโซเวียตเหรอ โอ้ยเหนื่อยเออเหนื่อยแต่ก็ยิงโดน เออ โดนแทงปอด แม้พวกนี้พวกปอดแหกครับเพราะโดนยิงไปกินนี้ <laughs> เฮ้ย อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันเอ้ย เอ้ย เออ ทะลุพุง พวกมีพุงพวกมีพุงไม่โดนโดนไหมไม่โดนโดนไหมโอ้โหเหี้ย โหรถระเบิด เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันจะมากไปแล้วนะ อยู่ไหนกันมันจะมากไปแล้วนะ เอ้ย เออ เออ อ่า เป็นไงล่ะต้องโดนอย่างนี้ โอเคครับ หืมอยู่ไหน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  เฮ้ย เคนอนไปหลับไปเออ เออ กั้นหายใจ แค่ฉันจะกั้นหายใจ
They're near the entrance. Stop them before
ไอ้เชี่ยมันหลอกมันมาอยู่ตรงทางเข้าแล้ว ไม่เป็นไรครับเรายังมี เรายังมีเอ่อ เรายังมีกระสุนอยู่ เรามีกับดักอยู่ครับมันคงโดนกับดักไปอยู่ ถ้ามันเข้ามานะฮะ เอ้ยไม่โดนโดน เพื่อทะลุปอด เข้าปอดขวาทะลุปอดซ้าย เออไม่โดน <laughs> โอ้เจ็บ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 โอ้เจ็บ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 อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาไม่เอาเจ็บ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  เฮ้ยเฮ้ย อย่าลมดิวะซ่า ไหนวะ โอเคครับเฮ้ยจะหนีไปไหนลุงอย่าหนีไปไหนลุงโดนโดนอ่า โอเคครับ เอ่อ อยู่ไหนหายไหนหมดหายไหนหมดหายไหนหมด อ่าเห็นแล้ว เอ้ยโดนหน่อยสิอ่าโดนแล้วครับยูฮู เฮ้ยไอตัวนั้นไอตัวนั้นตัวนั้น ไอตัวนั้น ไอตัวนั้นไอตัวนั้นอ่าโอเคครับ โอเคครับ หมดเวรหมดกรรมแล้วที
The assault was over. We were safe. For now.
<laughs> บอกการบุกการจู่โจมจบแล้วเราปลอดภัยแล้วนึง
Thank you for the rescue. But I fear that it was
คน โอ้เอ่ม
a waste of time.
นักวิทยาศาสตร์คนนี้บอกว่า
Wolf
เสือรับเปล่านะ
has a plan.
วูฟได้วางแผนที่จะสร้างระเบิด วี ทู
Taben.
ทาบุนฮะ
Tobin? Where's that?
ที่ทาบุน เหรอที่ไหนเนี่ยบอกไม่ใช่มันไม่ใช่สถานที่
What is it then?
มันเป็นอะไรล่ะ มันทาบันมันคืออะไรกัน
Answer me!
บอกผมมาสิครับ มันมันคือ มันคือเออเออคุณ
Intel had been wrong about Schweiger. I wondered what else we'd got wrong.
มันบอกว่าข้อมูลผิดพลาดนะ ครับเกี่ยวกับ
Or, more importantly,
ชไวเกอร์
what else we just didn't know.
งั้นเราต้องไป
Like Tobin.
หาที่ต้อง ไป
What the hell was that?
ว่าทาบันมันคืออะไร
And what was Wolf's plan?
และวูฟมันวางแผนอะไรไว้ครับ ก็ติดตามตอนต่อไปนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับและติดตามกันใหม่นะครับกับผมนาย aoomthehero ครับผม ก็ถ้าคิดถึงก็กด subscribe ที่ YouTube Channel หรือว่ากดไลค์แฟนเพจก็ได้นะครับผม งั้นตอนนี้ก็ขอสวัสดีครับ